Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
ครับสวัสดีทุกคนกัน ด้วยนะครับ
I'm the good boy.
คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว รหัสหลักผมเลยนะ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
เป็นรหัสที่แบบ น่าจะเติมเยอะที่สุดแล้ว ที่เคยเล่นมันเนี่ยเติมอยู่ประมาณสัก ประมาณสามหมื่นนะเติมเติมรวมๆประมาณสามหมื่นบาทนะครับ มาดูว่ารหัส เติมไปสามหมื่นเนี่ยมีอะไรบ้าง มีอะไรของแร่ๆหรือแบบ skin ปืนแร่ๆชุดก็มีประมาณไหนอะไรยังไง ก็มาดูกันครับ ก็อย่างก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาดูที่ skin ปืนก่อนเลยเนาะอุ้ยไม่เอาดีกว่า เป็นตัวละครก่อน อันนี้ตัวละครก็มีอยู่ โอ้ตัวละครก็เยอะอยู่นะ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
ก็มีทุกตัวครับตัวละครเนี่ย
Can't tie me. Shake it off. Have you ever wondered?
มีเยอะเลย
I'm the
The price of fate is my bounty.
แป๊บนึงผมปรับเสียงแป๊บนึง เบาไปหรือเปล่า ตัวละครก็มีเยอะครับ มี
Big things.
มีเกือบทุกตัวนะ
Iris, I've got. Chase me if you can.
มีหมดเลยดู มีทุกตัว
I can now take it to a higher level.
My music mystifies.
ผมเลื่อนให้ดู แบบเรื่อยๆนะ นี่ทุกคน ไม่ผมให้ทุกคนดู นี่ตัวละครก็มี เยอะพอสมควรครับ คือแบบมีเกือบครบอ่ะ จนสุดเลย สุดจัดประหลัดบอกเลยคนดู ต่อไปก็ เป็นสัตว์เลี้ยงนะ เอาไปทีละ ทีละอันทีละอันนะ ผมจะแบบ ก็มีหมดนะ เดกิริอะไรเงี้ยก็มี แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็มี แคตตัน แฟงก็มี ฉลามก็มี ฟิน โอ้โห ชื่อฟิน ฮูกก็มี โนตัวละคร เป็นเสือ เป็นเป็ด เป็นอะไรมีหมดนะครับ อันนี้เราเติม มี ดูทุกคนดู เหลือขาดตัวนี้ ชาชิวเนี่ย ชาชิวเนี่ย เขาเรียกอะไร ชาชิว แล้วก็ ลอกคูณเนาะ แล้วก็ โปรปิงยังไม่มี โบลิ่ง โบลิ่งยังไม่มีนะ โปรปิง โอ้โห อ่านผิดอ่านถูกนะคนก็ ก็ประมาณนี้ครับผม สัตว์เลี้ยง แล้วก็ไปอะไรกันต่อคนดู แล้วก็เป็น แล้วก็ไปที่ อันนี้แล้วกัน เสื้อผ้า ก็มีพวกชุด นี่ก็มี นี่ฉลามพวกนี้ อันนี้ก็มีนะทุกคน เนี่ยชุดนี่ไง เดอะคูดที่ เดอะคูดชอบใส่ชุดนี้นี่ไง เสื้อคลุมแบ็คฮอส แบ็คฮอส อ่านผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กระเป๋าก็มีโอ้โห แปดสิบแปด เนี่ยผมว่าอันนี้เท่สุดอะ เราใส่เข้าไป อืมมันเหมือนเรามีดาบโอ้โหอย่างเท่ใส่เข้าไปโอ้โหหล่อจัดประหลัดบอก แล้วปีกกระเป๋านี่ก็มีทุกคนเดี๋ยวเจ้านี้ รีวิวให้แบบละเอียดอิบเลยคลิปนี้ ไปแบบช้าๆนะ อันนี้ก็มีคนดูดู ดูทุกคน ผมก็พอมีได้นะครับนี่อันนี้ก็มีวิ่งกระเป๋านี่กระต่ายโคตรเท่ฟันสองแฉก นี่ผมว่าสวยนะกระเป๋าเนี้ย ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆนี่กระเป๋านี้ นี่ก็มี จะเป็นนี่เป็นนี่เป็นปีกนกก็มีหมด อ่าหมดแล้ว แล้วก็เป็นกล่องศพนะ จะจิ้มให้ดูทีละอันนะ เนี่ยมีหมด มันเป็นเสือทองเอ้ยนี่เท่ว่ะเสือตัวนี้ นี่ เราจะค่อยไปช้าๆนะเติมไปผมผมเติมทีละนิดทีละหน่อยทีละห้าร้อยทีละพันไม่ได้เติมเยอะนะคนดู โอเคก็มีประมาณนี้ครับผมกระเป๋ามันก็เยอะนะ ต่อไปเป็นพวกล่มล่มก็มีแค่นี้ครับไม่รีวงก็มีเจ็ดสิบสองนะ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้ ผมว่ามันเท่ดีทุกคนมีไหม ผมจะใช้เป็นตัวนี้ผมว่ามัน โอ้สวยที่สุดละตั้งแต่ล่มมาแล้วก็มีตัวนี้ แต่ผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าอันนี้สวย แล้วก็มีสัตว์ เขาเรียกอะไร เนี่ยเป็นสัตว์อันนี้เขาเรียกแต่ผมใช้เป็นตัวนี้มังกร เป็นสองตัว แล้วก็แอร์บอท นี่จิ้มให้ดูทีละอันนะ เนี่ยเป็นรถนี่ก็มีรถบัส สัตว์น้ำโอ้โหอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะทุกคน โอ้โหอันนี้เหมือนเหมือนแมงงอดนะอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกระทะก็มี นี่นี่แต่ผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าแมวดำ เลื่อนให้ดูทีละอันแล้วเป็นรูปเงินเนี่ยอันนี้ก็เท่ แต่อันนี้สวยรูปเงินแรมากของแรมากเลยตัวนี้ หายากนะทุกวันนี้มันต้องใช้ไอเทมเลยแล้วก็เนี่ยใบกล้วยอันนี้ก็สวยนะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้นะเพราะ จี เอ็ม เขาแจก จี เอ็ม ก็น่าจะแจกอยู่นะอันนี้ แล้วก็ไปอันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเราไปดูนี่ต่อท่าทาง ท่าทางก็ไม่ค่อยมีนะครับมีก็ไม่ค่อยเยอะเพราะผมไม่ค่อยชอบใส่อะไร ท่านี้ท่านี้ แฟบแล้วก็เนี่ย แล้วก็มีนี่ แล้วก็รูปดอกไม้รูปหัวใจก็มีนะคุณนะ เนี่ยไปนี่ทีนะนะ ดูฮัตเทนบูอี ทานก โอ้นกเรียนนะ โอ้วิดพื้นโชว์ด้วย ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีถ้าเปิดตัว แฟบเปิดตัวมีอยู่สี่นะครับ ชวบก็มีนี่ ยิงปุ๊บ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 โอ้โหเท่จัดประหลาดบอกแล้วก็มี ปั๊บโอ้โหมังกร แล้วก็มีรถท่ารถ เนี่ย ฟึบ อืมมาท่านี้ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเท่ดีโอ้โหแล้วก็มี อันนี้ไม่มีครับ อันนี้ no ศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์ต่อไป skin วิ่ง ท่าพิเศษก็ไม่มีนะ อุ้ยอันนี้มีหรือเปล่าไม่มีคนดู โปรไฟล์ แล้วก็มีรถรถก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีอยู่สิบสี่ไอ้รถนี่ก็ มีไม่ค่อยเยอะแต่ผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า มอไซค์ก็มีอยู่สิบสี่นะ รหัสหลักสามหมื่นผม เติมไปเยอะ อันนี้ก็มีอยู่ตัวนี้เลยทำไมเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า ใช้เป็นสีทองนะคนดูสวยดีแล้วก็มี เนี่ยใช้เป็นตัวนี้ตุ๊กตุ๊ก แต่เลือกใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าเท่ดีตุ๊กตุ๊ก แล้วก็ของอย่างอื่น เดี๋ยวว่าไอ้ skin ปืนเราเอาไว้สุดท้ายดีกว่านะ อันนี้ที่เดียปุ๊บอันนี้ไว้แลก มีอยู่สามก้อน แต่ไม่รู้มันแลกอะไรได้บ้างนะทุกวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลย อันนี้ก็ไม่มีหมดแล้ว กล่องก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผม ยังไม่ได้เปิดเลยไป เราไปดูอะไรกันต่อทุกคน ไปดูที่แรง แรงก็ยังไม่ได้ดันเลยแรงก็ขึ้นมากี่ซีซั่นแล้วเนี่ย ให้เขาดูตรงไหนเนี่ยโอ้โหอันดับแรงทุกคน ช่วงนี้ยังไม่ได้ดันทำแต่งานอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับผมแรง ชวบ มาดูเราขึ้นไปกี่ซีซั่นละ อัตรา สถิตินะ สังหารเยอะสุดนี้เท่าไหร่เนี่ยผมดูก่อน เอาไว้ทีหลังดีกว่าเนาะ เราไปดู skin ปืนดีกว่า skin ปืนอัพเวลนี่ก็ ไม่มีครับ มีอยู่ประมาณสองอันมั้งถ้าจำไม่ผิด อันไหนไม่รู้ผมดูก่อน นี่อันนี้ อันนี้ยังอัพไม่เต็มเลยคนดู โอ้ยังขาดอยู่ร้อย มันอัพร้อยยี่สิบนะขาดมีอยู่เก้าสิบสี่ไม่ถึง อันนี้ยังเลเวลสามอยู่เลย ก็ไม่มีครับไอเลเวลปืนอัพไม่ค่อยมี ผมจะไม่ค่อยใช้เพชรไปเปลืองกับพวกนี้นะ เรามันสายแบบ ตังจำกัดไงคนดู โอเค สิ่งที่เราอยากดูก็สุดก็คือเนี่ย skin ปืน เฮ้ย เมื่อกี้นี่ผมหาย เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครนี้แป๊บนึง
Let's create some more trouble together.
ไปไหนละ โอ้โห แป๊บนึง เอาใส่มาตัวนี้แล้วกัน โอเค เราไปดู skin ปืนนะคนดู นี่คลังอาวุธเรา นี่ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ผมจะมีเป็นตัวนี้ที่ผม ใช้ประจำเลย damage หนึ่งล้านสอง อย่างอื่นก็มีอยู่ประมาณ นิดๆหน่อยนะครับ แต่แต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้ตัวหลัก ไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปเป็น เอ เค เอ เค มีอยู่เก้านะ แต่ผมจะใช้อยู่ประมาณสอง skin นี้ เอ เค ก็ไม่ค่อยได้เติมนะ พวก skin พวกนี้ จะใช้มันหลักไม่ใช้เป็นตัวนี้ จะใช้เป็น damage สองลั่นหนึ่งครับ ลด magazine ต่อไปเป็น เอ็ม หนึ่ง สี่ เอ็ม หนึ่ง สี่ ก็ใช้เป็น ลั่นไวครับ ใช้หลักๆ นี่ฮะ ลั่นไวมีอยู่เจ็ด skin เอ็ม หนึ่ง สี่ สกาก็มีอยู่สิบสามนะ อันนี้เป็นสกาไททันนะ เป็นสีส้มนะ แต่ผมใช้เป็น damage หนึ่งลั่นสองเป็นสกาชมพูนะ อย่างอื่นก็มีแบบ อันนี้ก็ใช้บ้าง ก็ประมาณนี้ครับผม อย่างเป็นกอซ่า กอซ่า โอ้โห จะหมดละ เพิ่งได้มาเมื่อวานเนี่ย เหลือ เหลืออยู่ชั่วโมงนึง อันนี้ อันนี้ใช้ดีนะผมว่ากอซ่า ผมอยากได้มาก เดี๋ยวรอ รอเติม รอเติมไปก่อนคนดู แต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้แทน หนึ่งชั่วโมงไม่ทันละ เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย โอเค ฟาร์มาร์ฟาร์มาร์ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ฟาร์มาร์ผมจะใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวหลักเลย damage สอง magazine หนึ่ง อันนี้รออัพ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ถ้าเป็น ถ้าเป็นมีอัตราการยิง ผมใช้เป็นอัตราการยิงนะ ฟาร์มาร์คือมันจะยิงสะใจมากทุกคน แต่เราใช้เป็นตัวนี้ก่อน โอเค ต่อไปเป็น เอ็ก เอ็ม แปด มีอยู่ห้านะ แต่จะใช้เป็นลั่นสองลด magazine หนึ่ง อันนี้ damage สองระยะบวกระยะ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นปืนระยะไกลนะ เอ็ม เอ็น เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ ใช้เป็น skin หลักเลย damage สอง บวก damage สอง แล้วก็อัตราการยิงหนึ่ง จะใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวหลัก ก็มีอยู่ประมาณห้า skin นะ อันนี้ก็สวยนะ เนี่ย อันนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็ดี ผมว่าสายฟรีก็น่าจะได้ทุกคนนะ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้ ต่อไปเป็นปืน อันนี้ไม่รู้จักมีอยู่สี่ skin นะ ใช้เป็นตัวหลักตัวนี้ damage แล้วก็บวกแม่นยำ ต่อไป เอ ยู จี เอ ยู จี ก็ใช้เป็น เนี่ย เอ ยู จี มีหก แต่ใช้หลักๆเลยคือตัวนี้ น่าจะเลือกผมเลือกนะที่ดีที่สุดนะ คิดว่ามันดีที่สุดสำหรับผมนะ ผมก็ใช้เป็น damage หนึ่งแล้วก็บวกระยะสอง โอเค ต่อไปเป็นปืนอะไรเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยคนดู โอ้โห โง่มาก อืม อันนี้ก็แรงนะ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้ มีอยู่เจ็ด skin ไอ้พวกนี้ไม่มี skin แล้ว มีอยู่นี่หว่า ใช้เป็นตัวนี้ ไว้ตัวนี้ น่าจะดีที่สุดแหละ เพื่อผมเลือกไว้คือ น่าจะดีที่สุดแล้ว ลั่นหนึ่งแล้วก็เจาะเกาะหนึ่ง โอเค ต่อไปเป็นปืนพวก โจรสลัดทะเลลึก อันนี้จะไม่ค่อยได้เติมสุ่มพวกนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ จะใช้เป็นหลักตัวนี้ แล้ว จี สามหก ก็มีอยู่สอง ใช้เป็นตัวนี้ โอเค ปืนระยะไกล ถ้าเป็นไรเฟิลนะ เอส เค เอส ก็ใช้เป็นพวกนี้อยู่แล้ว ใช่ครับผม ก็มีอยู่แค่หก skin ใช้ระดับตัวนี้ damage หนึ่ง เอส วี ดี ก็มีอยู่หก นี่ นี่ เว้ยนี่อัตราการยิง อันนี้ก็ดีนะ ถ้าเป็นอัตราการยิง ผมจะเอาอัตราการยิง เนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วก็ magazine ลดการเคลื่อนที่ Woodpecker นะฮะ จะใช้เป็นตัวนี้ เว้ย เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า อัตราการยิง ใน skin นี้ก็มี ถือปั๊บ โอ้ เท่เลยทุกคน มีห้านะ ใช้เป็นตัวนี้ ต่อไป ซี แปดศูนย์ เอ ซี แปดศูนย์ นะ มีอยู่สี่ก็ใช้เป็นตัวนี้ เจาะเกาะหนึ่งแล้วก็เพิ่ม magazine หนึ่ง นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปเป็นปืนกล ปืนกลก็ร้อยนัดก็ไปใช้เป็น skin นี้ ลั่นหนึ่งแล้วก็ reload หนึ่ง ลดระยะ ต่อไปเป็น เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ ก็ไม่ค่อยมีครับ เอ็ม หกสิบ ไม่ค่อยได้เติมนะ เอาตัวนี้มันปืนแต่ก่อนมันโอ้โหฮิตมาก เอ็ม หกสิบ ทุกวันนี้ได้แค่เงียบละ ใช้เป็นตัวนี้ครับผม แล้วก็ปืน เจาะไอวอลก็ไม่ได้ใช้เลยพวกนี้ก็ มันไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยไม่เติมนะปืนตัวนี้ คือผมจะเน้นเติมที่แบบ ที่มันใช้หลักๆจริงๆ ต่อไปเป็น ยู เอ็ม พี นะครับก็ประมาณนี้ครับผม จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้ก็สวย ใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า นี่อันนี้ก็ เอ็ม พี ห้า มีอยู่ สิบสี่ skin หลักๆจะใช้ไปเนี้ย สองตัวนี้ที่ผมจะใช้ เอาตัวนี้ดีกว่านะ เลือกตัวนี้ไว้ โอเค ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ปืนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ เอส บี เอ็น ไม่ค่อยได้ใช้ เอ็ม พี ก็ มีอยู่สิบ มีสิบเอ็ดเลยนะเนี่ย มีเกือบ มีเยอะอยู่ เอ็ม พี แต่ก่อนมันฮิตเลย ผมก็เลยซื้อไว้ ใช้เป็นหลักๆ ใช้เป็นตัวนี้ พี เก้าสิบ มีประมาณนี้ครับ สาม skin ต่อไปเป็นทอมสันนะ มีอยู่ห้าครับ นี่อะไรที่ผมถนัดก็ลูกซองเนี่ย มีอยู่สิบสี่ หลักใช้เป็นตัวนี้ มังกรเขียว แล้วก็นี่ โอ้ยนี่ก็มีด้วย ลั่นสองด้วย รีโหลดหนึ่ง นี่เสาหิมะก็มี ต่อไปเป็นพวกเรียกปืนอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันทุกคน ประมาณนี้ครับผม ซองควง ก็จะมีประมาณนี้ ซองแปดนัด นี่ ประมาณนี้ครับผม ซองชาร์จ นี่โทก้อน โอเค ใช้เป็นตัวนี้หลักๆ สไนก็ใช้เป็นตัวนี้ มีอยู่ห้า skin ปึ๊บ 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 นอกนั้นก็ไม่มีครับ ไอวอล มีดครับ ประมาณนี้ครับผม ไอ ดี สามหมื่นผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างกันได้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ง่วงแล้ว